จังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอท่าปลาเปิดงานโครงการปั่นสองล้อผ่อวิถีท่าปลา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ณ บริเวณโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรี หมู่ที่ 12 บ้านกิ่วเคียน อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ ดร.บุญณนิดา โสดา สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทย นายชาญณรงค์ จันทมงคล ผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์ นายราชันมหาวัน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลจริม พร้อมด้วยคณะให้การต้อนรับนายจักรพันธ์ สุวรรณภักดี นายอำเภอท่าปลา ที่ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โครงการปั่นสองล้อผ่อวิถีท่าปลา ซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดงาน โครงการปั่นสองล้อผ่อวิถีท่าปลา เป็นโครงการที่จัดขึ้นตามนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอท่าปลา วัตถุประสงค์ของโครงการการวิจัย เรื่องการศึกษาศักยภาพการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และวัฒนธรรมโดยชุมชน พื้นที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์โดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ที่มีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนสิริกิติ์ จังหวัดอุตรดิตถ์สนับสนุนงบประมาณ โครงการปั่นสองล้อผ่อวิถีท่าปลา เป็นการปั่นจักรยานที่ไม่ได้แข่งขันด้านความเร็ว แต่มุ่งเน้นให้นักปั่นได้ชมทัศนียภาพตามเส้นทาง ประมาณ 26.5 กิโลเมตร มีฐานเล่นกิจกรรมชิงรางวัล 2 จุด ต่อมาเมื่อเวลา 11 นาฬิกา ณ ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล หมู่ที่ 2 ตำบลท่าปลา อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ นายจักรพันธ์ สุวรรณภักดี นายอำเภอท่าปลา ดร.บุญณนิดา โสดา สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทย นายชาญณรงค์ จันทมงคล ผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์ พันตำรวจเอกสายชนโพหอม ผู้กำกับสภ.ท่าปลา และนายยุทธนามหานุกุล ผู้อำนวยการโครงการสำนักก่อสร้างชลประทานที่ 12 อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรี อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ผู้เกี่ยวข้องได้ทำการมอบรางวัลให้กับนักปั่น ที่มีคะแนนดีก่อนที่จะถ่ายภาพร่วมกัน สำหรับในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีนักปั่นของจังหวัดอุตรดิตถ์และนักปั่นจากต่างจังหวัด เดินทางมาร่วมกิจกรรมจำนวน 160 คัน ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานและเพลิดเพลิน และจะมีการจัดกิจกรรมปั่นจักรยานรูปแบบนี้ขึ้นอีกอย่างแน่นอน News24 อเนกธรรมใจประวินอินกรัมรายงาน